หยุดดื่มชาดื่มกาแฟเด็ดขาด ถ้าเป็นหกโรคนี้ค่ะ หยุดดื่มชาหยุดดื่มกาแฟเด็ดขาด ท่านใดเป็นหกกลุ่มโรคนี้นะคะ หยุดดื่มชาดื่มกาแฟค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ ทางช่องของเรา B_HeartHealth_Best กราบสวัสดี พ่อแม่พี่น้องที่น่ารักเคารพรักทุกท่านค่ะ วันนี้เรื่องสุขภาพให้ทุกท่านมีสุขภาพดีนะคะ เรื่องหยุดดื่มชากาแฟเด็ดขาด ถ้าเป็นหกโรคนี้นะคะ ป่วยโรคไหนบ้างควรหลีกเลี่ยงชากาแฟเพื่อความปลอดภัย อาการโรคไม่กำเริบค่ะ เนื่องจากหลายคนดื่มชากาแฟเพื่อความสดชื่นหลายคนดื่มเพื่อความอร่อยค่ะ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่สามารถดื่มชากาแฟมากๆได้นะคะ ชากาแฟ บางคนที่มีอาการป่วยบางอย่างโรคประจำตัวบางโรคก็ไม่เหมาะไม่ควรที่จะดื่มชากาแฟ เพราะทำให้อาการป่วยกำเริบอาการป่วยแย่ลงหนักกว่าเดิมได้ค่ะ มีบางคนดื่มเข้าไปมากๆแล้วส่งผลเสียต่อร่างกายได้นะคะ เพราะดื่มชาหรือกาแฟจะกระตุ้นอาการเจ็บป่วยได้ดังนั้นมาดูกันค่ะว่าป่วยโรคอะไรบ้างควรหลีกเลี่ยงชากาแฟหรือระมัดระวังการดื่มชาและกาแฟค่ะ เรื่องนี้ดีมีประโยชน์ขอกราบทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องของเรา B_HeartHealth_Best กราบขอบคุณมากค่ะ เรียนเชิญทุกท่านรับชมวันนี้นำเสนอสิ่งดีๆดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง โรคหัวใจเต้นผิดจังหวะค่ะ ใครที่เป็นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ ยังรักษาอยู่ หัวใจยังเต้นเร็วเต้นผิดจังหวะมากๆอยู่แบบนี้นะคะ แนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงหรือว่าระมัดระวังในการดื่มชาและกาแฟเลยค่ะ เพราะว่าทั้งชาและกาแฟนะคะ จะมีส่วนประกอบของคาเฟอีนอยู่ค่ะ คาเฟอีนนี้สามารถกระตุ้นหัวใจของเราให้เต้นผิดจังหวะได้มากขึ้นอีกนะคะ และโรคความดันโลหิตสูง เพราะกาแฟจะมีทั้งคาเฟอีนและสารกลุ่มไดเทอร์พีนมีฤทธิ์เพิ่มการทำงานของหัวใจทำให้หลอดเลือดหดตัว ส่งผลให้ความดันโลหิตสูงเพิ่มมากขึ้นได้ค่ะ ฉะนั้นดื่มกาแฟปริมาณมากจึงทำให้ใจสั่นกระสับกระส่ายและความดันโลหิตเพิ่มสูงมากขึ้นได้ค่ะ โดยควรดื่มกาแฟเพียงวันละครั้ง หรือดื่มให้ห่างกันอย่างน้อย สี่ ชั่วโมงค่ะ เพราะฤทธิ์ของกาแฟจะส่งผลต่อความดันโลหิตยาวนานถึง สองถึงสาม ชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้นะคะไม่ควรดื่มกาแฟก่อนไปทำกิจกรรมหนัก เช่นออกกำลังกายวิ่งหรือยกน้ำหนัก เพราะจะยิ่งทำให้ความดันโลหิตสูงมากขึ้นอีกด้วยค่ะ ดังนั้นแนะนำเลยค่ะว่าใครที่เป็นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะอยู่ ความดันโลหิตสูงมากอยู่ ถ้าหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงเลยนะคะ รอให้รักษาให้หายดีก่อนค่อยรับประทานได้ค่ะ และส่วนโรคหัวใจอื่นๆ คือเช่น โรคลิ้นหัวใจรั่วเส้นเลือดหัวใจตีบ อะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันค่ะ แนะนำว่าถามแพทย์ประจำตัวท่านก่อนนะคะว่าสามารถดื่มชาหรือกาแฟได้หรือเปล่า ก็จะปลอดภัยดีต่อสุขภาพร่างกายของทุกท่านค่ะ ต่อไป ข้อสอง โรคไตเสื่อมเรื้อรัง ผู้ที่เป็นโรคไตเสื่อมเรื้อรังระยะแรก หนึ่ง ระยะสอง ระยะสาม สามารถดื่มชากาแฟได้ค่ะ ไม่ต้องกังวลค่ะ แต่สำหรับคนที่เป็นโรคไตเสื่อม ระยะท้ายระยะสี่ระยะห้านี้นะคะ แนะนำว่าต้องระมัดระวังการดื่มชากาแฟค่ะ เพราะว่าชาและกาแฟมีส่วนประกอบของฟอสฟอรัสที่สูงมากนะคะ ซึ่งโดยร่างกายที่ปกติไตมีหน้าที่ในการขับออกจากร่างกายค่ะ แต่สำหรับผู้คนที่ไตเสื่อมระยะท้ายนี้ ความสามารถในการขับออกจากร่างกายก็จะน้อยลงนะคะ ดังนั้น ถ้าดื่มชาหรือกาแฟเข้าในร่างกายมากๆ อาจทำให้ฟอสฟอรัสในเลือดของเราสูงมากๆขึ้นได้ค่ะ ฉะนั้นจะส่งผลเสียต่อร่างกายหลายๆด้านเลยนะคะ บางคนทำให้กระดูกพรุนกระดูกอ่อนบางลงได้เลยนะคะ แนะนำค่ะว่าไตเสื่อมระยะสี่ระยะห้า ต้องระมัดระวังการดื่มชากาแฟค่ะ ถ้าไม่มั่นใจไม่แน่ใจแนะนำว่าให้ถามหมอไตหรือหมอประจำตัวของท่านก่อนค่ะว่า สามารถดื่มชากาแฟได้หรือเปล่าได้แค่ไหนค่ะทุกท่านค่ะ ต่อไป ข้อที่สาม โรคนอนไม่หลับ โรคนี้สำคัญเลยค่ะ ใครที่นอนไม่หลับตอนกลางคืนนอนหลับไม่สนิทแนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงการดื่มชาและกาแฟเลยค่ะ เพราะชากาแฟมีส่วนประกอบของคาเฟอีนมีฤทธิ์กระตุ้นประสาทค่ะ ทำให้ระบบประสาทเราตื่นตัวทั้งวันตื่นทั้งคืนเลยค่ะ ซึ่งโรคนอนไม่หลับนี้ดื่มชากาแฟที่มีคาเฟอีนจะทำให้ร่างกายรู้สึกตื่นตัว ดังนั้นคนที่นอนไม่หลับเรื้อรังต้องหลีกเลี่ยงการดื่มชาหรือกาแฟ โดยเฉพาะช่วงเวลาหลัง สิบสี่นาฬิกาไปแล้วค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ คาเฟอีนยังมีฤทธิ์ในการขับปัสสาวะอีกด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าดื่มชาหรือกาแฟดื่มตอนเย็นตอนกลางคืนไปแล้ว อาจจะทำให้ปวดปัสสาวะตอนกลางคืน ก็จะปัสสาวะประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งในตอนกลางคืนอย่างนี้ได้ ก็จะทำให้ไม่ได้หลับไม่ได้นอนอีกด้วยค่ะ จะทำให้ร่างกายทรุดโทรมได้ตื่นนอนตอนเช้าขึ้นมาจะไม่สดใสไม่สดชื่นนะคะ และบางคนมีโรคประจำตัวต่างๆมากมาย ก็ส่งผลทำให้โรคประจำตัวนั้นควบคุมได้ยากไม่ดีกับสุขภาพด้วยนะคะ ดังนั้นแนะนำค่ะว่าใครที่นอนไม่หลับ ต้องพยายามหลีกเลี่ยงการดื่มชากาแฟเลยค่ะ ต่อไป ข้อ สี่ โรคกรดไหลย้อน หรือโรคกระเพาะอาหารที่อาการรุนแรงนะคะ ใครที่มีอาการแสบร้อนกลางอกจุกคอจุกท้องเรอเหม็นเปรี้ยวอาหารไม่ย่อยแบบนี้นะคะ ให้สงสัยว่าเราอาจจะมีภาวะกรดไหลย้อนแล้วนะคะ ซึ่งชาและกาแฟก็คือตัวการในการกระตุ้นนี้นะคะ เพราะคาเฟอีนในชาและกาแฟจะไปเพิ่มกรดในกระเพาะอาหารในร่างกายเราค่ะ แล้วก็ทำให้หูรูดส่วนปลายบริเวณหลอดอาหารคลายตัวค่ะ จะทำให้น้ำย่อยต่างๆนะคะ ไหลย้อนกลับมาที่หลอดอาหารค่ะ ทำให้เรามีอาการแสบร้อนกลางอกจุกคอจุกท้องขึ้นมาได้เลยค่ะ ดังนั้นนะคะ ใครที่เป็นกรดไหลย้อนอาการเหล่านี้อยู่ควรต้องหลีกเลี่ยงการดื่มชาดื่มกาแฟเลยนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ควรให้หลีกเลี่ยง อาหารของเผ็ดของเปรี้ยวต่างๆด้วยค่ะ เพราะอาหารเหล่านี้มีกรดเยอะมากๆค่ะ และไม่ควรดื่มกาแฟตอนขณะท้องว่างค่ะ เพราะกาแฟอาจกัดกระเพาะอาหาร ผู้ป่วยอาจมีอาการรุนแรงเช่นเลือดออกในกระเพาะอาหาร เป็นแผลในกระเพาะอาหาร แพทย์จึงมักสั่งงดดื่มกาแฟเพื่อไม่ให้อาการแย่หนักลงไปอีกด้วยค่ะ ต่อไป ข้อ ห้า โรคกระดูกพรุนนะคะ เนื่องจากคาเฟอีนมีฤทธิ์เพิ่มขับแคลเซียมออกจากร่างกาย ซึ่งทำให้ความหนาแน่นของแร่ธาตุในกระดูกลดน้อยลงค่ะ คนที่เป็นโรคกระดูกพรุนค่อนข้างรุนแรง หรือได้รับแคลเซียมปริมาณที่ไม่เพียงพอ ก็ควรต้องระวังและหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟค่ะ และยิ่งเป็นโรคกระดูกพรุนกระดูกบางนะคะ แนะนำว่าต้องหลีกเลี่ยงหรือระมัดระวังการดื่มชากาแฟเลยค่ะ เพราะว่าชาและกาแฟจะลดการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกายค่ะ แล้วก็ยังเพิ่มการขับแคลเซียมออกไปจากร่างกายทางปัสสาวะ อีกด้วยค่ะ ดังนั้นถ้าดื่มชาหรือกาแฟเข้าไปมากๆแล้ว จะทำให้แคลเซียมในร่างกายลดลงค่ะ ทำให้กระดูกพรุนอยู่ยิ่งแย่ลงมากเลยนะคะ ดังนั้นแนะนำค่ะว่า โรคกระดูกพรุนต้องหลีกเลี่ยงดื่มชาหรือกาแฟค่ะ หรือถ้าจะดื่มก็ดื่มแต่น้อยๆ คือไม่เกินวันละหนึ่งแก้วเท่านั้นนะคะ ทุกท่านค่ะ และต่อไป ข้อที่หก หญิงตั้งครรภ์และหญิงให้น้ำนมบุตรค่ะ หญิงที่กำลังตั้งครรภ์ควรงดดื่มชาและกาแฟก่อนค่ะ เพราะฤทธิ์ของกาแฟอาจทำให้ทารกในครรภ์มีน้ำหนักตัวลดต่ำลงน้อยกว่าเกณฑ์ปกติค่ะ หรืออาจจะคลอดก่อนกำหนดได้ค่ะ หรือมีความเสี่ยงต่อการแท้งบุตรค่ะ นอกจากนี้หญิงที่กำลังอยู่ระหว่างให้นมบุตร ก็ควรงดเว้นดื่มกาแฟด้วยเช่นกันค่ะ เพราะคาเฟอีนจะถูกขับออกมาทางน้ำนมของหญิงผู้เป็นแม่ และจะกระตุ้นการทำงานของระบบประสาทส่วนกลาง ทำให้ทารกมีพฤติกรรมที่ผิดปกติคือเช่น ทารกจะนอนน้อยลงตื่นง่ายนอนหลับกระสับกระส่ายร้องงอแง อยู่ไม่สุข ดูดน้ำนมได้ไม่ดีเป็นต้นค่ะ ต้องระวังมากนะคะ ทุกท่านค่ะ สรุปนะคะที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ค่ะ คือเรื่องหยุดดื่มชาดื่มกาแฟเด็ดขาด ถ้าท่านเป็นหกกลุ่มโรคนี้ว่ามีโรคอะไรบ้างนะคะ มีดังนี้สรุปค่ะ ข้อที่หนึ่ง โรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ ข้อที่สอง โรคไตเสื่อมเรื้อรังระยะสี่ระยะห้า ข้อที่สาม โรคนอนไม่หลับ ข้อที่สี่ โรคกรดไหลย้อนข้อที่ห้า โรคกระดูกพรุนและข้อที่หก หญิงตั้งครรภ์หญิงให้นมบุตรแนะนำคะ ใครท่านใด ผู้ที่เป็นหกกลุ่มโรคนี้อยู่นะคะ แนะนำให้หลีกเลี่ยงการดื่มชาหรือดื่มกาแฟเลยนะคะ ถ้าจะดื่มก็ควรดื่มแต่น้อยสุดคือ ไม่เกินหนึ่งแก้วต่อวันเท่านั้นก็พอนะคะ ก็จะช่วยให้โรคของเราไม่ย่ำแย่ทรุดลงค่ะ สุขภาพร่างกายของเราอาการป่วยไม่กำเริบอาการป่วยไม่แย่ลงหนักกว่าเดิมค่ะ ทุกท่านค่ะ ท้ายนี้ช่องของเรา B_HeartHealth_Best กราบขอบคุณทุกท่านที่อยู่ด้วยกันมาถึงตรงนี้ค่ะ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาฟังเรื่องนี้มีสุขภาพที่ดีแข็งแรงสุขกายสุขใจตลอดไปนานๆนะคะ ทุกท่านกราบ สาธุค่ะ ท้ายนี้ท่านใดกดไลค์กดแชร์เรื่องนี้เพื่อเผยแพร่เป็นวิทยาทานธรรมทานขอให้ท่านมีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาทุกวัน ไม่ขาดสายด้วยเทินนะคะ กราบสาธุค่ะ
และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ